ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองสโมสรครับตอนนี้แพร่ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับจะมาในชุดเสื้อสีแดง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันไทยลีก 2 ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับ matchday ที่ 26 ครับแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดครับ ทำการแข่งขันที่สนามห้วยม้าสเตเดียมครับคิกออฟเวลา 18.00 ครับ
ที่ 12 ของตารางครับส่วนพัทยายูไนเต็ดอันดับที่ 6ของตาราง
ผู้ตัดสินปานวิดเริ่มเกมครับ พัทยาได้เขี่ยบอลเริ่มเกมแทงมาช่องกลางครับ เอาแพร่ดักได้เร็ว บอลของแพร่ครับ ภานุพงศ์ลุยขึ้นมา ให้มาตรงกลางเศรษฐวุฒิดีดต่อมาทางซ้ายเอลิเวโต้ซัดด้วยซ้ายเลยก็ เฉียดเสาออกไปครับ สุพจน์ครับ ตุ่มเข้าในมา โอ้แพร่ยังช่วยกันแย่งได้ดีครับเศรษฐวุฒิให้ต่อมาการในดีดเข้ากลางมาที่เอลิเวโตแล้วแทงเอาทางขวาโอ้ยติดหนึ่งวรุณบุญสุขยิงเลยลูกนี้โอ้โหบอลเฉียดเสาออกไปครับ โอ้ได้จบจังหวะนี้นี่ได้ลุ้นทีเดียวครับแพร่ครับลูกยิงของวรุณบุญสุขครับ ลูคัสครับเก็บบอลได้ครับ ลูคัสดับเบิลแมนจะพลิกออกด้านนอกก็ ไม่ดีเท่าไหร่ครับภูฟ้าโอ้ทุ่มเร็วมาครับแล้ว ได้เปรียบด้วยครับมีผู้เล่นของแพร่นี่ลงมาน้อยครับ คริสเตียนเล็กให้มาที่สิทธิโชคพาโสเข้าขวาแล้วลองซัดลูกนี้บอลพุ่งนี้เหลือเกินครับแต่ ยังไม่เข้ากรอบครับโอ้โหจังหวะยิงนี่วรุษครับ เปิดเข้ามาเสาสองแล้วตรงนี้ยิงโอ้โหก็ ไปโดนผู้เล่นของพัทยาอีกครับ จ่ายไม่ได้ครับจ่ายเข้ากลางมาที่เศรษฐวุฒิคืนกลับมาที่วรุษครับ เกมรับของพัทยาเนี่ยก็ลงไปคุมโซนตั้งรับกันหมดแล้วครับให้เข้ากลางมาสวยครับเข้าขวายังไม่ยิงครับกิติภาพให้ต่อมาที่เอลิเวโตซัดด้วยขวาก็ยังเข้ามือของ ชัยนรงค์ครับ ลูกบอลเนี่ยไม่ได้แรงมากเท่าไหร่แล้วครับแล้วทิศทางเนี่ยก็ไปตรงตัวของชัยนรงค์ด้วยครับ โอ้ถือว่าเป็นเกมที่ เคี่ยวกันทั้งสองทีมเลยครับเกมรับเนี่ยไม่ยอมให้หลุดกันมาง่ายๆครับสิทธิโชคปาโสแทงมาช่องนี้คริสเตียเล็กเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ไม่เข้ากรอบอีกครับลูกยิงของคริสเตียนเล็กครับโอ้โหได้หลุดมาล่อเป้าแล้วครับแล้วไม่มีธงของผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยครับลูกนี้ครับได้ลุ้นทีเดียวครับ เอลิเวโต ฟรีคิกของแพ้ครับยิงมาลูกนี้เอาแล้วบอลแฉบมาเข้าทางของกฤษณะโอ้โหยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปอย่างเหลือเชื่อนะครับกฤษณะดาวกระจายครับ วรุษบุญสุขครับ โอ้เล่นทันสั้นมาที่ลังสิมัน เปิดคอร์สเข้าในมาโอ้ได้หม่งลูกนี้โอ้ตรงตะข่ายครับโอ้โห เป็นเอลิเวโตดาซินวาครับ โอ้โหเนี่ยครับยิงให้แพร่ยูไนเต็ดเดี๋ยวขึ้นนำมาแล้วครับ1-0ครับ จังหวะมงนี่โถมตัวมามงเนี่ยโอ้โหทิศทางเนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟไม่ได้แล้วครับ โอ้รับช้าเลยครับ เดี๋ยวจะย้อนไปไกลนิดนึงเนี่ยครับเล่นเร็วมาแล้วครับให้มาทางขวาที่ หลังซิมันครับเปิดหยอดเข้าในมาตรงนี้เนี่ย โอ้ได้โขกเต็มหัวเลยครับย้อนกลับมาที่เสาแรกเนี่ยหมดสิทธิ์รับเลยครับแล้วก็ให้ลังซิมันครับ เปิดหยอดเข้าในมา เอลิเวโตมงเต็มหัวโอ้โหเรียบร้อยครับขึ้นนำไปได้ครับ1-0ครับ ลูคัส วางบอลทะแยงออกมาทางขวา ไม่ถึงครับโดนวันใหม่มงได้สิทธิโชคให้ต่อมา เป็น ธนากรครับ โอ้แทงต่อมาตรงนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบครับธนากรนี่ม้วนไปเจ็บอยู่ข้างสนาม บอลของโอ้พัทยาโอ้จะลองยิงยัดที่เสาแรกเลยครับ โอ้เป็นนิติธรครับ สิทธิโชค เปิดมาเสาสองโอ้มงกลับเข้ามาโอ้บอลยังไปเข้ามือของชมพัฒน์บุญเลิศครับ วางบอลหยอดเข้ามาได้มงตรงนี้ ผู้ตัดสินบอกว่า บอลอยู่ที่ธนพงศ์โอ้ไปเล่นยากไปหน่อยครับ แพร่ยกมาต่อ ปนวัฒน์มงต่อมาให้กับเอลิเวโต้เราวิ่งนำทางไปแล้วปนวัฒน์ โอ้เอลิเวโต้ เอาเอลิเวโต้เหมือนจะไป ไข่นอกเกมไข่ครับใบแดงไปครับดูครับ น่าจะเป็นธนากรครับโดนใบแดงครับแล้ว มาดูครับจังหวะนั้นนี่มีอะไรกันครับ ของบอลของเอลิเวโต้บังอยู่ตรงนี้แล้วดึงยื้อยุดกันไป โอ้คือเหมือนจังหวะ จะวิ่งเนี่ยมันทำท่าเหมือนง้างเท้า ไปโดนใส่เอลิเวโต้แล้วครับ ชมพัฒน์บุญเลิศวางบอลยาวขึ้นมาและพุทธศิลป์ปนวีหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเก็บ 3 คะแนนครับเอาชนะพัทยายูไนเต็ด 1-0ครับ
แพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ พัทยายูไนเต็ดไปได้ 1-0ครับโอ้ถือเป็นการ คว้า6คะแนนเลยครับในการเจอกับพัทยายูไนเต็ดครับ
แพร่ยูไนเต็ด คอนศรียูไนเต็ดครับและในวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ